ไม่รู้จะมีคลิปแรกก็เลยทำคลิปอาหารเดี๋ยวมันเป็นคลิปที่ว่า อาหารซ้ำเหมือนเดิมอย่างนั้นหรือเปล่าเนื้อซ้ำ หรือว่าเปื่อนด้วยไม่รู้จะมีคลิปแรกก็เลยทำคลิปอาหารเดี๋ยวมันเป็นคลิปที่ว่า อาหารซ้ำเหมือนเดิมอย่างนั้นหรือเปล่าเนื้อซ้ำ หรือว่าเปื่อนด้วยเอง ดื่มอาหารเมนูเดิม ก็มันหมุนเวียนนะคะหมุนเวียน จะ2 เดือนเลยมั้ง ไม่มีหยอดเหรียญเลย <laughs> ไม่มีหยอดเหรียญเลยค่ะ ก็ หมดวันนี้เนาะ อยากถามผู้รู้ค่ะอยากถามผู้รู้เนาะว่าทำไม คลิปไม่มี 0.00 อาจจะคิดได้ว่าก็ ควักตามผู้รู้แก่นี้กันเนาะ <laughs> แต่เราก็สู้ต่อไปนะคะทุกคนควักตุ้งคนติดตามว่า เพื่อนบ้านเพื่อนมี รายได้ก้าวมีเงินในต้นได้เร็วๆเนาะ เพื่อนๆก็ช่วยดูให้จบด้วยเลยค่ะ <laughs> ลงคลิปใหม่นะคะเราไม่มีอะไรไม่มีคลิปได้ไม่มีก็ แกเราลงไม่นะทุกคนนะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าสงสัยว่าเอ๊ะเป็นเพราะว่าการรับชม เนาะ การรับชมไม่มีหรือเขารับชมไม่จบหรือว่าเพื่อนๆรับชมไม่จบโฆษณาเนาะเห็น แต่ไม่รู้ก็มีหยดเรียนหรือไม่อย่างไรนะคะเนาะ กันได้หลับตามว่าได้เบี้ยแล้วเว้ยได้ตอบว่าได้แล้วเพราะว่ามีการรับชมเยอะนะคะ ได้เรียนเกิดจากการ สวัสดีค่ะทุกคน มันเดิม ตื่นเช้าเหมือนเดิมเตรียมตัวจะไปกรีดยางทุกคน แต่วันนี้จะมาคุยเรื่อง มีหยดกับจม แต่ละคนดูไม่จบ แบบนั้นหรือเปล่าเนาะ ค่ะหยดเรียนนี่มันมีบ่อยนะคลิปนะ ก็สังเกตดูจากที่สังเกตดูอาจจะเป็นเพราะว่า คลิปเดิมๆสวัสดีค่ะทุกคน มันเดิม ตื่นเช้าเหมือนเดิมเตรียมตัวจะไปกรีดยางทุกคน แต่วันนี้จะมาคุยเรื่องวันนี้ก็รู้สึกจะทำไป2 คลิป 2 คลิปไม่มีหยดเหรียญเลยมี 0.00 เหรียญ ไม่มีสักเส้นเลยนะทำไม คลิปกินข้าวทานข้าวกับลูกๆกับเด็กๆเหมือนเดิม ไม่มี วันนี้ก็รู้สึกจะทำไป2 คลิป 2 คลิปไม่มีหยดเหรียญเลยมี 0.00 เหรียญ ไม่มีสักเส้นเลยนะหยดเหรียญนี่มันมีบ่อยนะคลิปนะ ก็สังเกตดูจากที่สังเกตดูอาจจะเป็นเพราะว่า คลิปเดิมๆโฆษณาเนาะเห็น แต่ไม่รู้ก็มีหยดเรียนหรือไม่อย่างไรนะคะเนาะ การรับชมกล้องเปื่อนๆคลิปนี้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ นะคะคว้ากไว้กันนะทุกคนเนาะ รับชมคลิปไปจบกับโฆษณาเนาะเห็น แต่ไม่รู้ก็มีหยดเรียนหรือไม่อย่างไรนะคะเนาะ สวัสดีค่ะทุกคน มันเดิม ตื่นเช้าเหมือนเดิมเตรียมตัวจะไปกรีดยางทุกคน แต่วันนี้จะมาคุยเรื่อง อยากถามผู้รู้ค่ะอยากถามผู้รู้เนาะว่าทำไม คลิปไม่มี 0.00 อาจจะคิดได้ว่าวันนี้ก็รู้สึกจะทำไปสองคลิป ไม่มีหยดเหรียญเลยมี 0.00 เหรียญ ไม่มีสักเส้นเลยนะทำไม คลิปกินข้าวทานข้าวกับลูกๆกับเด็กๆเหมือนเดิม ไม่มี <laughs> ลงคลิปใหม่นะคะเราไม่มีอะไรไม่มีคลิปได้ไม่มีก็ แก่เราลงไม่นะทุกคนนะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าสงสัยว่าเอ๊ะรับชมกล้องเปื่อนๆคลิปนี้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ ทำคลิป ป้านสตรีมเลยนะคะป้านสตรีมแล้วว่าอะไรติบเกลือซุปป้านสตรีมเลยนะคะป้านมาได้ เอ๊ะมันทำไมนะมันมีบ่อยนะกาย <laughs> ชุด ไม่มีตามอยากสงสัยแต่ก็เราก็ทำต่อไปค่ะทำต่อไปยังสู้นะคลิปไหนไม่มีรายได้เราก็ ทำไม แบบนั้น หรือว่าทำคลิปซ้ำ ทำคลิปซ้ำอย่างเช่นว่าเหมือนว่าทำคลิปอ่านนะเก่งน้องมาโฆษณาเนาะเห็น แต่ไม่รู้ก็มีหยดเรียนหรือไม่อย่างไรนะคะเนาะ วันนี้ก็รู้สึกจะทำไปสองคลิป ไม่มีหยดเรียนเลยมี 0.00 เหรียญ ไม่มีสักเส้นเลยนะกัน ได้หลับตามว่าได้เบี้ยแล้วเว้ยได้ตอบว่าได้แล้วเพราะว่ามีการรับชมเยอะนะคะ ได้เรียนเกิดจากการ ได้หลับตามว่าได้เบี้ยแล้วเว้ยได้ตอบว่าได้แล้วเพราะว่ามีการรับชมเยอะนะคะ ได้เรียนเกิดจากการก็ ควักตามผู้รู้แก่นี้กันเนาะ <laughs> แต่เราก็สู้ต่อไปนะคะทุกคนควักตุ้งคนติดตามว่าโฆษณาเนาะเห็น แต่ไม่รู้ก็มีหยดเรียนหรือไม่อย่างไรนะคะเนาะ หยดเรียนนี่มันมีบ่อยนะคลิปนะ ก็สังเกตดูจากที่สังเกตดูอาจจะเป็นเพราะว่า คลิปเดิมๆเอ๊ะมันทำไมนะมันมีบ่อยนะกาย <laughs> สุดไม่มีเอ๊ะมันทำไมนะมันมีบ่อยนะกาย <laughs> สุด ไม่มีไหม คลิปกินข้าวทานข้าวกับลูกๆกับเด็กๆเหมือนเดิม ไม่มี ไหม คลิปกินข้าวทานข้าวกับลูกๆกับเด็กๆเหมือนเดิม ไม่มี เพื่อนบ้านเพื่อนมี รายได้ข้าวมีเงินได้ต้อนได้เร็วๆเนาะ เพื่อนๆก็ช่วยด้วยจบด้วยเลยค่ะไหม คลิปกินข้าวทานข้าวกับลูกๆกับเด็กๆเหมือนเดิม ไม่มี <laughs> ลงคลิปใหม่นะคะเราไม่มีอะไรไม่มีคลิปได้ไม่มีก็ แกเราลงไม่นะทุกคนนะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าสงสัยว่าเอ๊ะไม่รู้จะมีคลิปแรกก็เลยทำคลิปอาหารเดี๋ยวมันเป็นคลิปที่ว่า อาหารซ้ำเหมือนเดิมอย่างนั้นหรือเปล่าเนื้อซ้ำ หรือว่าเปื่อนดูให้รับชมของเปื่อน คลิปนี้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ ทำคลิป ป้านสตีมเลยนะคะป้านสตีมแล้วว่าอะไรติบเกลือซุปป้านสตีมเลยนะคะป้านมาได้ เองดื่มอาหารเมนูดื่ม ก็มันหมุนเวียนนะคะหมุนเวียนได้เบี้ยแล้วเว้ย ได้หลายบาทเลยเนาะได้เป็นหมื่นไม่ใช่ทุกคนยังไม่ได้เลยยังไม่ได้เลยนะคะแต่อยากให้ไอจะเป็นคนที่บ้านจะเป็นแกงหน่อไม้บ่อยมาก สังเกตดูแกงหน่อไม้ไม่มีหยดเรียน แบบนั้นหรือเปล่ากะแบบนั้นหรือเปล่าคือว่าไอจะเป็นคนที่บ้านจะเป็นแกงหน่อไม้บ่อยมาก สังเกตดูแกงหน่อไม้ไม่มีหยดเรียน แบบนั้นหรือเปล่ากะแบบนั้นหรือเปล่าคือว่าหรือว่าเราจะไม่ทำคลิปนั้น แต่สังเกตดูของเพื่อนก็เบิกเขาก็ ทำคลิปกินข้าวกินอาหารนะทุกคนนะกินนั่นกินนี่แต่เขาก็มี บางคลิปก็ น้อยมากน้อยมากทุกคนแบบนั้น หรือว่าทำคลิปซ้ำ ทำคลิปซ้ำอย่างเช่นว่าเหมือนว่าทำคลิปอาหารนะแกง หน่อไม้เป็นเพราะว่าการรับชม เนาะ การรับชมไม่มีหรือเขารับชมไม่จบหรือว่าเปื่อนรับชมไม่จบ บางคลิปก็ น้อยมากน้อยมากทุกคนไหม คลิปกินข้าวทานข้าวกับลูกๆกับเด็กๆเหมือนเดิม ไม่มี อยากตามอยากสงสัยแต่ก็เราก็ทำต่อไปค่ะทำต่อไปยังสู้นะคลิปไหนไม่มีรายได้เราก็ ทำไมไม่รู้จะมีคลิปแรกก็เลยทำคลิปอาหารเดี๋ยวมันเป็นคลิปที่ว่า อาหารซ้ำเหมือนเดิมอย่างนั้นหรือเปล่าเนื้อซ้ำ หรือว่าเปื่อนดูให้ไหม คลิปกินข้าวทานข้าวกับลูกๆกับเด็กๆเหมือนเดิม ไม่มี สวัสดีค่ะทุกคน เหมือนเดิมเหมือนเดิม ตื่นเช้าเหมือนเดิมเตรียมตัวจะไปกรีดยางทุกคน แต่วันนี้จะมาคุยเรื่องนะคะคว้ากไว้กันนะทุกคนเนาะ รับชมคลิปไปจบกันตามอยากสงสัยแต่ก็เราก็ตามต่อไปค่ะตามต่อไปยังสู้นะคลิปไหนไม่มีรายได้เราก็ ทำไมเอ๊ะมันทำไมนะมันมีบ่อยนะกาย <laughs> สุด ไม่มี อยากถามผู้รู้ค่ะอยากถามผู้รู้เนาะว่าทำไม คลิปไม่มี 0.00 อาจจะคิดได้ว่าไหม คลิปกินข้าวทานข้าวกับลูกๆกับเด็กๆเหมือนเดิม ไม่มี แบบนั้น หรือว่าทำคลิปซ้ำ ทำคลิปซ้ำ